จริงๆนี่เอาอย่างตรงไปตรงมานะไปถามคุณต่อศักดิ์ว่าคุณต่อศักดิ์อันนั้นส่วยป่ะ
อืม
เออ
องค์กรตำรวจเนี่ยถูกเปิดโปงในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
อืม
จนความเชื่อมั่นก็ลดลงไปเยอะ
อืม
แล้วการที่พอคุณต่อศักดิ์จะมาบอกว่าเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเราเสื่อมเสียจริงๆอ่ะในมุมผมอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าที่ผ่านมาคุณเสื่อมเสียมาเยอะและคุณยังไม่เคลียร์ตัวเองด้วย
ใช่
เมื่อเช้านี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ คุณต่อศักดิ์เลยนะคะ ยืนยันว่าหากตรวจสอบพบส่วยสติกเกอร์เอี่ยวตำรวจรับผลประโยชน์ สั่งฟันไม่เลี้ยง
โอ้โหครับ
นะคะและบอกว่าหากจะกล่าวหาว่าเป็นส่วยสติกเกอร์เนี่ยควรมีหลักฐาน ถ้ากล่าวหาเลื่อนลอยจะทำให้องค์กรตำรวจและหน่วยงานรัฐเสื่อมเสียชื่อเสียง
เออ
ทำให้สังคมขัดแย้ง
เออผมมีคำถามคุณต่อศักดิ์เนี่ย
อืม
เขาเป็นผบ.ตร.ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เขาต้องรู้ เยอะเห็นเยอะถูกป่ะ
Big Wasp
อืม
จริงๆนี่เอาอย่างตรงไปตรงมานะทิ้งประเด็นเรื่องหลักฐานเรื่องอะไรต่างๆนานาออกไปอ่ะแล้วไปถามคุณต่อศักดิ์ว่าคุณต่อศักดิ์อันนั้นส่วยป่ะ
อืม
ถามนี้ไปเลย
เออ
ถามตรงๆเลยเห็นไหม
ใช่
ถามตรงๆไปเลย
ง่ายๆ
ใช่แต่หนึ่งอย่างอ่ะคือพอคุณต่อศักดิ์พูดปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่คุณต่อศักดิ์นิดนึงว่าคุณต่อศักดิ์ก็ต้องเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
องค์กรตำรวจเนี่ยถูกเปิดโปงในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
อืม
จนความเชื่อมั่น
ใช่
และความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนที่มีให้กับ
ที่มีให้กับ
แบบตำรวจอ่ะก็ลดลงไปเยอะ
อืม
แล้วการที่พอคุณต่อศักดิ์จะมาบอกว่า จะกล่าวหาอะไรอ่ะมันก็ต้องมีหลักฐานกันนะเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเราเสื่อมเสียจริงๆอ่ะในมุมผมอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าที่ผ่านมาคุณเสื่อมเสียมาเยอะและคุณยังไม่เคลียร์ตัวเองด้วย
ใช่
อันนั้นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะบอกว่าเดี๋ยวคุณจะตรวจสอบกันเองอ่ะ
อืม อืม
ก็ยิ่งทำให้เราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเข้าไปใหญ่
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เราอ่ะมีการให้เกียรติคุณวิธีการง่ายมากครับ
อืม
1สนับสนุนการปฏิรูปตำรวจ
อืม
2ก็คือว่าทำให้ตำรวจเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับประชาชนมากยิ่งขึ้น
อืม
โดยให้ตำรวจเนี่ยถูกตรวจสอบโดยประชาชนได้โดยภาคประชาชนได้แต่ขึ้นตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องผ่านการคัดเลือกโดยตัวแทนประชาชนด้วย
ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่าดำเนินการจัดการกันเอง
ใช่
ไม่งั้นยังไงมันก็ไม่จบครับ